DeedaPachim
สวัสดีค่ะ พบกับDeedaPachimกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็จะชวนมาทำเมนูขนมหวานนะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่กำลังฮิตกันเลยทีเดียวค่ะ เมนูนี้ก็มีชื่อว่าพุดดิ้งคาราเมลคัสตาร์ดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะ หลักๆเลยเราก็จะมีไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่ อันนี้เราก็จะเลือกใช้เป็นเบอร์1นะคะ ถ้าเบอร์เล็กกว่านี้ก็จะทำให้ตัวพุดดิ้งของเรานะคะ อาจจะเละได้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นนมสดค่ะ แล้วก็นมข้นหวานนะคะ กลิ่นวานิลาค่ะ น้ำตาลทราย และน้ำเปล่าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำพุดดิ้งนะคะ เราก็จะมาเตรียมพิมพ์กันก่อนค่ะ เราก็จะใช้เนยนะคะ ทาตัวพิมพ์นะคะ เพื่อไม่ให้ตัวพุดดิ้งติดตัวพิมพ์ค่ะ หลังจากที่เตรียมพิมพ์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของไข่ไก่กันค่ะ เราก็จะนำไข่ไก่จำนวน2ฟองนะคะ ตอกลงใส่ถ้วยค่ะ แล้วก็ตีให้เขาเข้ากันนะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมในส่วนของตัวคาราเมลกันค่ะ สำหรับตัวคาราเมลนะคะ เราก็จะนำน้ำตาลทรายใส่ลงในหม้อค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า1ช้อนโต๊ะ เราก็จะรอจนน้ำตาลละลายนะคะ ระหว่างรอน้ำตาลละลายให้เราใช้มือนะคะ วนหม้อเป็นระยะระยะเพื่อให้น้ำตาลละลายทั่วถึงกัน พอตัวน้ำตาลนะคะ เริ่มเป็นสีน้ำตาลทองแล้วก็ให้เราปิดแก๊ส แล้วเติมน้ำเปล่าลงไปอีก2ช้อนโต๊ะ วนหม้อให้น้ำและน้ำตาลละลายเข้ากันแล้วรีบเทลงพิมพ์ทันทีเลยค่ะ หากเทช้านะคะ คาราเมลของเราอาจจะแข็งตัวได้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของตัวเนื้อพุดดิ้งกันค่ะ เราก็จะนำหม้อนะคะ มาตั้งบนเตาแล้วก็ใช้ไฟกลางค่ะ เทนมสด 250 มิลลิลิตรค่ะ ลงไปในหม้อ แล้วก็ตามด้วยนมข้นหวาน 3 ช้อนโต๊ะ ตัวนี้เราจะใช้แทนน้ำตาลเพื่อเพิ่มความมันให้กับตัวพุดดิ้งของเราค่ะ แล้วก็ตามด้วยกลิ่นวานิลา 1 ช้อนชา ตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มความหอมหวานให้กับตัวพุดดิ้งแล้วก็กลบกลิ่นคาวของไข่ได้ค่ะ เราก็จะคนส่วนผสมทั้งหมดให้พอละลายเข้ากันดีนะคะ แล้วก็ปิดไฟค่ะ เราก็จะนำไข่ที่เราตีไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เทลงใส่หม้อแล้วก็รีบคนให้ไวจนเข้ากันค่ะ พอเราคนส่วนผสมทั้งหมดจนเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะนำมากรองเอาลิ่มของไข่ออกนะคะ เพื่อให้เนื้อพุดดิ้งของเราค่ะมีเนื้อเนียนค่ะ แล้วก็นำส่วนผสมที่กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วเทใส่พิมพ์ พอเราเทขนมใส่บนพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะนำไปนึ่งค่ะ เราก็จะใช้ฟอยล์นะคะปิดบนพิมพ์ เพื่อไม่ให้ไอน้ำนะคะ หยดลงบนตัวพุดดิ้ง แล้วก็จะทำให้ตัวพุดดิ้งของเรานะคะ สุกสม่ำเสมอกันค่ะ ขั้นตอนการตุ๋นนะคะ เราก็จะใช้กระทะค่ะ ใส่น้ำให้พอท่วมครึ่งหนึ่งของพิมพ์ ใช้ไฟกลาง รอจนน้ำใกล้เดือด ให้นำผ้าขนหนูมาวางพื้นรองก้น เพื่อไม่ให้ตัวขนมนะคะ สัมผัสกับความร้อนโดยตรง จากนั้นเราก็เอาพิมพ์มาวางบนกระทะ เปลี่ยนเป็นใช้ไฟอ่อน ปิดฝาตุ๋นประมาณ 20 นาที ตัวนี้อย่าให้น้ำเดือดเด็ดขาดนะคะ ไม่เช่นนั้นเนื้อพุดดิ้งของเราก็จะเป็นฟองอากาศค่ะ พอตัวพุดดิ้งของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะยกขึ้นมาแล้วก็พักให้เย็นค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปแช่เย็นอย่างน้อย 1 ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ตัวพุดดิ้งของเราเซ็ตตัวค่ะ หลังจากที่ตัวพุดดิ้งของเราเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมาจัดเสิร์ฟใส่จานกันค่ะ ส่วนวิธีการที่จะนำตัวพุดดิ้งออกจากพิมพ์นะคะ เราก็จะใช้ไม้ปลายแหลมนะคะ ค่อยๆแซะตรงขอบของพิมพ์ค่ะ แล้วเราก็เอาพิมพ์นะคะ ไปคว่ำบนจานค่ะ แล้วก็ใช้มือต่อ 2-3 ทีนะคะ เพื่อให้ตัวพุดดิ้งหลุดออกจากพิมพ์ค่ะ แล้วค่อยๆยกพิมพ์ออกมาค่ะ เราก็จะได้หน้าตาของตัวพุดดิ้งน่ารับประทานมากค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยใบมิ้นท์นิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับตัวพุดดิ้งของเราค่ะ ตอนนี้นะคะ พุดดิ้งคาราเมลคัสตาร์ดของเราก็ทำเสร็จแล้วค่ะ จัดเสิร์ฟใส่จานก็หน้าตาน่ารับประทานแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ นี่ ตัก ดูค่ะ เนื้อเนียนมาก ดูละมุนมากค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน สำหรับตัวเนื้อพุดดิ้งนะคะ ก็จะมีความเนียนนุ่มละมุนละลายในปากมาก แล้วก็มีความมันมากเลยค่ะ เพราะว่าเราใช้นมสด แล้วก็ตัวนมข้นนะคะ จะช่วยเพิ่มความมันให้กับตัวพุดดิ้งค่ะ ส่วนตัวคาราเมลนะคะ ก็จะมีความหวานอ่อนๆนะคะ ก็จะไม่ขมมาก เพราะว่าเราตั้งไฟละลายแป๊บเดียวค่ะ จนมีสีเหลืองทองนะคะ เราก็รีบยกลงเลยค่ะ ถ้าเราไว้นานนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลไหม้มันก็จะทำให้ขมได้ค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ หากใครอยากจะลองทำก็ดูสูตรใต้คลิปเราได้เลยนะคะ หากใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องดีด้าพาชิมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ